สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ กะสิได้ยามไปถือปลูกแล้วบัดเนี่ยค่ะ ก็เลยสิพาพี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งขนไม้ สิขนไม้ไปนาละค่ะเนี่ย ให้เพิ่นมาขนไม้ซอยเนาะค่ะเนี่ย สิขนไปนา สิไปปลูก มื้อนี้เพิ่นก็สิมาปลูกให้นาค่ะ ให้น้องชายแม่ผู้ที่เขาเป็นหาปลาหาหยังนำลาวหั่นนะค่ะ ปลูกให้ค่ะ ปลูกกันเอง หูดา <laughs> ขนอยู่กับน้าเหมียนค่ะ แฟนหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ให้รถอันนี้มาแก้ให้ค่ะ สิได้เอาออกไปหมดละค่ะ แต่ว่าก็สิทยอยเอาไป ตะปูก็จนได้ 12 โหลค่ะนี่ หมดเฮือน ตะปูได้ 12 โหล ไม้ยังงามอยู่เด้เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ สิได้ปลูกแล้วค่ะ ขนซอยเพิ่นกันเด้อค่ะ อย่างนั้นไม่เป็นตะเหลือประมาณ
เจ้าของมันเลย ใส่หลายบ่ เบิดของนี่เดี๋ยวก่อน เพราะว่ากัน
อีกรอบนึงละพี่
อีกรอบนึงนะ
ไผยืมก็ไปตอดหัวตาย แม่สมัยเก่านะนี่
หนาดี
ถ้าแม่นเพิ่นไปซอยอีกคนนี้หนึ่งเนาะ
อันนี้อันนั่นจ้างเขากบนี่ว่าจ้างเขากบดีงามนี่ มันกบบอก
เล่มไม่กินไม่เลย
เออ กบบอกแบบนี้ ขาวเลย กบหนาออก กบพันออก
พูดนะ
ขาวดีงาม
ไง นะ แม่น ขนไม้กันค่ะ ขนไม้กันเด้อค่ะพี่น้อง ไหนค่ะ สิเอาไปรถหนึ่งก่อนค่ะ ต้องได้ขนสองเที่ยวพุ้นละพี่น้อง เพราะว่ารถเพิ่นสิหนักเนี่ยค่ะ เต็มละ ก็สิเหลือซุ้มแป้นละกับไม้ยาวซุ้มนี่แล้วค่ะเนี่ย เบิ่งเนาะพี่น้อง สร้างคอยสร้างไปค่ะ สาวเฉิ่มกะอยากเฮ็ดนะคะ เพื่อได้พี่น้องมายาม สาวเฉิ่มกะสิได้พาพี่น้องเนาะค่ะ ไปเล่นนานำกัน ค่ะคุณค่ะ ค่ะพี่น้อง ประตูหน้าต่างเตียงค่ะ ให้งูดำเพิ่น ประตูบ้านประตูเก่า เต็มรถแล้วบัดเนี่ยค่ะสองรอบพุ่นน่ะ เอามาขึ้นเอามาไว้เดือนหนึงบัดนี้เธอปวกกินเลยเนาะปวกเลียเลยค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องวันนี้ไปนะครับ ถอดเกียร์ใหม่ออกไปครับสร้างมาหอยแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศที่ทงครับ ไปครับพี่น้องวันนี้
ขนมาละค่ะว่างานขนขึ้นรถแล้วก็ขนมาบัดเนี่ยค่ะ ขนไปไว้นะจะได้ขนสองรอบพุ่นละค่ะนี่
สร้างมันมาหอดแล้วเถอะ
สร้างกันหน้านี่แหละพี่น้องอันเบ้ากันเอาค่ะ ให้เพิ่นปลูกให้ ปลูกบ้านน้อย พี่น้องเพิ่นก็แนะนำเข้ามาเนาะค่ะว่า ไม่เอิ้นเถียงนาเพราะว่าเฮาซื้อบ้านเก่าเนาะค่ะ ก็ได้เอิ้นว่าบ้านน้อยซะเนาะพี่น้อง
บ้านไปนะ
บ้านไปนะค่ะ บ้านสวน ราคาพี่น้อง
ลองลุ่นครับยันตกคลองอยู่เดียว <laughs> ดีๆได้เลย
รถไม่พร้อมค่ะ
ต้องค่อยไปครับท้ายอีกอย่างนะครับทางมานะ เนี่ยมาทุงไว้ครับมันลื่นออกมาไหล
นี่ให้ถึงยากนิดนึง
ไกลหัวน้าแล้วครับวันนี้พี่น้อง
โอดก้อนค่ะมื้อนี้มันจะมาตี เสาไว้ให้
ต้องใช้ไถลากครับ
ฮอดแล้วเป็นพี่น้อง นี่ค่ะก็สิขนมาไว้ทีละค่ะหม่องเฮาสิปลูกเนาะค่ะ แล้วใส่เสริมสิเปิงไปท้ายทางนั่นก็ได้ค่ะทางนี้มันมืดพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ขนไม้ลงมาเนี่ยค่ะ น้ำสากะว่าสิเอาใส่เนี่ยพี่น้องมึงดูค่ะ น้ำของมาหมดก้อนก็เลยสิได้อัน ได้น้ำไว้สำคัญแล้วค่ะ ยังไม่ได้ปล่อยป่าดอกพี่น้อง
แก้วเขาก็มี
นี่ค่ะกระเทียแล้วพี่น้อง รอบแรกค่ะ อันนี้หน้ากระสิตีไว้เลยเด้อค่ะเนี่ย ก็เริ่มเฮ็ดเลยค่ะ สาวเฉิ่มก็สิคอยเฮ็ดไปนี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสร้างเพิ่นก็มาประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้ตีโค้งไว้แล้วค่ะ ได้โค้งแล้วก็ยกเสาแล้วค่ะมื้อนี้ <laughs> ยกเสาเทปูนก้อนบัดเถอะ <laughs> เสาเก้าต้นนะค่ะ เบื้องหางนี่นะค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง มื้อนี้สิยกเสาแล้วค่ะ หน้าเพิ่นก็สิฟ้าวเฮ็ดให้เพราะว่างานเพิ่นก็หลายเนาะค่ะก็เลยได้เฮ็ดเลยในมื้อนี้ ให้นายหูดำซอยเพิ่นกันค่ะเทปูนตรงนี้แหละแล้วก็ ตั้งเสา 2.50 เมตรนะคะก็สิให้เหลืออยู่ประมาณ2 เมตรพี่น้อง สิเหลือ2 เมตร เอาไว้นอนกองตารางพร้อมค่ะ เรื่องนี้ก็สิสูงสูงกุ้งโดงอยู่กลางทงไปเลยเนี่ยค่ะยามฝนเป็นติยานอยู่ดอกพี่น้อง ลมพายุมา ค่ะนี่ ไปสิเฮ็ดต่ำก็อยากเฮ็ดอยู่ค่ะแต่ว่า มาอยู่นางูหลายค่ะงูเห่าหลาย ถ้าเสริมก็เลยว่าเฮ็ดสูงไว้รถเนาะค่ะ สิได้ปลอดภัยงูเห่าก็หลายแมงงอดอีหยังก็หลายก็เลยเฮ็ดสูง ถ้าสิสูงเพราะกระเทินเฮาก็ สิใส่ประโยชน์บ่ได้นะคะทั้งลุ่มก็เลยใส่เป็นเฮือนสูงไปเลยเนาะพี่น้อง ย่านอยู่ค่ะย่านยามฝนน่ะย่านพายุ มันสูง เพราะว่ามีต้นไม้อีหยังป้องกันได้เลยเด้อเนี่ยค่ะ นี่เป็นยกเสาต้นกลางกันค่ะ ไชโยบ่เถอะ
ไชโยแล้ว
ไชโย ไชโยเลยค่ะเพราะว่าเต็งขันแล้วก็ยกเลยเนาะพี่น้องอันนี้นะคะ ไชโย
ไชโยเดียวเลย
ไชโยจากเทือเถอะ ไชโย ไชโย ไชโยเอาเนาะค่ะสามเทือเพราะว่ามันเป็นไอ้เฮือนน้อยสาวเสริมสาวเสริมกับไชโยเอาเลยค่ะ ขอบแม่ธรณีแล้วกะ ไชโยเอาเลยแล้วค่ะเพิ่นบ่ให้เฮ็ดคือจั่งตอนเฮาขึ้นบ้านเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวเสริมจะพามาเบิ่งอีกรอบนะค่ะเพราะว่าเนี่ยเมื่อว่าไอ้นี่กะ ตั้งเสาให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิเริ่มขึ้นโค้งเลยค่ะ
ครับแล้วทั้งเก้าต้นแล้วครับบัดนี้ เราเสริมเราใช้โยเองครับ แล้วก็ใส่โค้งลงไปครับมื้อนี้ แล้วไปแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวแต่ใส่ขาง ก็จะมุงครับบัดนี้ กระท่อมปลายนาครับ ครับใกล้ที่นั่นนะครับ ขึ้นโค้งนะครับบัดนี้ ขึ้นโค้งเรียบร้อยครับมื้อนี้ เฮ็ดสองชั้นนะครับ
ตักเข้าไปหากับเกียได้ปะ
นะครับย่างออกมาจะเป็นวิว ครับ กำลังสิแล้วครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนครับ อันนี้จะเป็นผนักหน้าบ้านครับ แล้วเขาก็แง้มออกมาเห็นทุ่งนาน้ำจังซี่ครับ จะได้บรรยากาศครับพี่น้อง
ตัวนี้ลงกันนะ ตัวนี้ลงผมอยู่ด้วย
แล้วอีกขึ้นเสาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับสองชั้นครับใต้ทุนจะเป็นโล่งครับ เนี่ยเห็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ
บ่มันสิมีอีกไม้อีกอยู่ไม่ มีไม้อีกอยู่ดิ
นี่ครับไม่มีแนมมาเห็นสาเห็นหยังครับ นี่ก็เป็นบัวเริ่มมาปลูกแล้วครับ บัวแดงนะครับนี่ครับ ให้พี่น้องมาเล่นน้ำได้ครับมาหาสาวเฉิ่มกับบ่าวหูดำก็ได้ครับ อันนี้เป็นคอกงัวนะครับนี่ เป็นคอกงัวครับเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ครับ เลี้ยงปลาครับอยู่นะ ก็ได้ขึ้นเสาครับ เบื้องบานแล้วก็เบื้องคอกงัวต่อครับ อันนี้กี่มุ้งสังกะสีนะครับพอกำลังตัดใหม่อยู่ครับ
สิไม้ตะปูไอ้สิดอก
เพิ่นดังนะครับ
พี่ไปพูดกับพวกนี้ก็ซ้ำเก้าหมดพุ่นผ้าซ้ำเก้า
สาวเสริมฟาร์มครับเราเฮ็ดฟาร์มงัวครับ
ฟาร์มกันเลยครับพี่น้องสวัสดีครับ
ให้พ่อเราเฮ็ดให้ครับ มันสิเลี้ยงงัวครับ ทั้งลุมจะเป็นบ้านครับทั้งจะเป็นคอกงัวครับ
บนแม่นแล้วตีเขารถนั้น
เขาลดแล้ว
สร้างกระดอว่าเขาเห็นได้เว้ย
ปีนี้เขาแล้วมันเอาพี่เขา
นี่กว้างอยู่ด้วยครับ
เดี๋ยวดักลงกัน
คอกงัวนะครับ มุงสังกะสีครับ
ขอตายของ
บ้านในเพิ่นตีนั่นแล้วกันคนสิท้ายเบิ่งอีกรอบนึงครับ นะครับแฟนหน่อยๆครับมาซอยครับ หน่อยแล้วไปขายของครับกับแม่กับสาวเสื่อมครับ
ไปกันโอ้ตายตายตาย
ตีขั้นกลางครับวันนี้ คอกงัวเขา ให้ฟ้าเห็นแล้วครับหาซื้องัวมาไว้เลี้ยงครับ สร้างมันก็เฮ็ดบ้านอยู่ลุ่มครับอันนี้ไม่เฮ็ดคอกงัวไว้ครับ โอ้
สามลิฟ
พอดีครับพอดี พอใช้ดังตรงกลางนี้ครับ
ต้องได้เฮาบัด
นี่ครับ
ตัวนี้เขาเอาไม้ใกล้อย่างนี้เนาะ
ที่จะเอาแบบมาครับ
ใกล้พอดีเลย
ตัดนี่พอดี ไปอันนี้
ครับสร้างคนกำลัง <laughs> ฝีมืออยู่ครับ
พ่อได้ โอ้เขาดี ตัวเดียว โอ้แม่นอันนี้น้ำเมียนเลย
เอาดีแล้วลมใหญ่มาพัดเปิดนี้ดิ อึบอึบ อึบ โอ้ โอเค
มาวันนี้บอม คนหลังดี
เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับของงัวเขาครับ พอแล้วขึ้นเป็นบากเลยครับ นี่ครับ ของงัวครับ ใกล้แล้วครับ แล้วขึ้นโค้งขึ้นยังแล้วก็อยู่มุ้งครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งมัน เทียงนาเขาครับบัดนี้มันขึ้นได้หลายแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งมันเทียงนาครับ
นี่จะหังลงทีหรอกว่า
อันนี้คอกงัวเขาครับนี่ อยู่น้ำบ่มีไฟครับใช้เครื่องปั่นไฟอยู่ครับ นะครับรูปเป็นร่างนะครับ บรรยากาศยามแลงก็สบายสบายแล้วครับ ยามแลงครับ ใช่แล้วครับ เฮ็ดเป็นบาร์คูครับ นี่ครับ
บ่พอครับบ่พอ
มื้อหน้าก็จะขึ้นเสาครับมื้อนี้ได้ซ้ำนี้ครับนี่ ใช้เป็นบาร์คู่ครับ เฮ็ดเป็นสองชั้นครับ บรรยากาศครับ พอดีเลยครับนี่ มาเฮ็ดคอกงัวต่อครับพี่น้องบัดนี้ ไปครับพี่น้อง เฮ็ดกองงัวกันครับ
เอามาลง มายืนเดี๋ยวลงยกลงไป
ลงทางไหน
มาลงคุณดึงคุณแล้ว ค่อยไป เดี๋ยว เดินน้ำมะ
ถึงมือ
น้องบากพูดได้บ่นี่
เด้
เนาะ
เดี๋ยวดิ
บากเรือบักไว้แล้วผ้าพันเลย
มาดิ
เดน
พูดเลยบ่ พูดฟังสันอยู่เสานั่นเนี่ย
พี่เอาบอม
ใจเย็น ใจเย็นนะ
หมุนบ่ หมุนบ่ หมุนไหม เห็นไป
เห็น ไม่ได้เลื่อย
นี่
ถากหรือเปล่า
นี่ดิ
ถากรถคันนี้หรือเปล่า
เออมันหนามันหน่อยนะซ้ำนี่ตัวบ่
หนาหนานี่ดิ
ได้
เลื่อยดิ
นะ
เลื่อยแม่เลื่อยแม่
เลื่อยใช่ไหม
เลื่อยเลยเรา
บากไว้ซื้อไหนมันเลื่อยน่ะ ไม้ไว้ซื้อน่ะ นี่เสียพูดเลื่อยน่ะ
บ่ได้นี่เหมือน ฮะ สิบากไว้เขาต้องขึ้นไปภาพเส้นนี่ค่อยบากได้ภาพที่ต้นตั้ง
ทำไมวะ
ไม่ครับพี่ครับ ไม่ครับเลยครับ
บ่แล้วเอายันได้ล่ะเนี่ย
เนี่ยยันบากไว้เนี่ย
ยันบากไว้คือว่านี่เจ้าน้ำนี่ใช่คือครับ
นี่ก็ค่อยบากรถมาได้ก็บ่หยัง
โอ้
ใช่ทีเดียว
รถใกล้บ้านน่ะ
ขวงก็เก่าเนาะเออได้ดึงเรา เลื่อยเลย
ดังตัวนั้นตัวน้อยเด้ไม่เสียอันหลายๆน่ะ
ตัวนี้เราตัวกลางพอดี
เซ่เด้อตัวนี้เซ่เด้อตัวนี้สิเปลี่ยนแล้วสิเปลี่ยนแล้ว น้องแก้วยังบ่ล่ะไปไม่แก้วบ้าน
หัวสวนบาทเดียวบ่เปลี่ยนเผาลงวาง
กินแล้ว ออกแม่ให้มัน ไม่ออกได้หรอ
เนาะเลยตรงนี้เลื่อยใส่บุคุณมองบากไว้คุณเลื่อยไว้ เห็นไหม เออ
นี่เหรอครับ
เออ อันนี้ก็แบบนี้นะ
กันอยู่ใกล้สิบอกเมื่อเอาอยู่บ้านคุณดอกไม้
เจ้าหาไปเกียร์มาแท้ไม่พอนะ
ไปบัก
ว่าค่าแก่มากัน เป็นค่าล้ำละอีกแล้ว
ยังค่อยว่ากัน
ทำไมเงินกันยังสิบ่พอละ
เดี๋ยว
เอาว่าพวกพ่อแค่จอดรถ
มาจอดรถบ่
ไม่แก่บ้านเด้อ โอ้ ไม่แก่บ้านเด้อ ต้มไก่ไปขายเด้อ ไก่มาต้มไปขายบ่หั่นน่ะ ไม่แก่ ไปเมือบ้าน
แล้วนะครับ มื้อนี้เอาส่ำนี้นะครับนี่
เขาก็ขึ้นไปยึดเล่นกัน
คอกงัวของสาวเฉิ่มครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่นะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ